ากถึงความห่วงใย ไปยัง พี่น้องบุคลากรทางการศึกษาของเราไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนคุณครู ลูกจ้างหรือบุคลากรประเภทอื่นที่อยู่ในสังกัดเรานะครับ รวมทั้งนักเรียนที่สำคัญคือนักเรียน ที่อยู่ในความดูแลของพวกเรานะครับ ก็ฝากทางผู้บริหารโรงเรียนคุณครูนะครับเริ่มต้นดูแลตัวเองก่อน ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้าง นะครับปฏิบัติไปไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และสาธารณสุขจังหวัดเราที่ประกาศผ่าน สคบจังหวัดนะครับ นะครับว่ามีมาตรการอะไรยังไงก็ขอให้ร่วมไม้ร่วมมือปฏิบัติตาม และที่สำคัญก็คือตัวเราเองต้องควบคุมตัวเราต้องป้องกันตัวเราเองสังเกตอาการตัวเอง นะครับการที่เราจะ ออกจากนอกบ้านไปอยู่ที่สาธารณะก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขจังหวัดเรานะครับ ซึ่งซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดแล้วนะเพราะว่าพวกเราคงเข้าใจหมดแล้วนะครับใน ห้าหก มาตรการนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ เพชรบูรณ์ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในสี่สิบห้าจังหวัด ที่ประกาศว่า ผู้ประชาชนที่ออกจากบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับ ออกจากที่พักอาศัยของตัวเองต้องสวมแมสต้องสวมแมสนะครับ มีมาตรการเรื่อง ปรับอยู่นะครับ ไม่เกิน สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเรานะปฏิบัติตามนอกจากจะดูแลตัวเองเรื่องระยะห่างเรื่องล้างมือ เรื่องวัดอุณหภูมิเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งหลายแหละแล้วนี่ก็คือ แมสนะครับแมสต้องต้องอย่าลืมอย่าลืมถือปฏิบัติตามมาตรการนะครับ ถึงแม้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้จะอยู่ในภาวะทรง นะครับอัตราการเพิ่มน้อยมากนะครับวันละ ช่วงหลังๆนี่วันละ สองสาม วันที่ผ่านมาวันละหนึ่ง นะแล้วก็มีผู้ที่ออกจากโรงพยาบาล ไปแล้วหกรายในสี่สิบห้ารายทั้งหมด ข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ออกไปหกรายแล้วแล้วเท่าที่ผมทราบจากท่านผู้ว่าก็คือ แต่ละรายไม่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 อันตรายมีอยู่สองรายเท่านั้นที่หนักที่อาการหนักก็คือมีน้ำหนักตัวมากกับอายุมากอยู่สองคนนอกนั้นก็เดินเหินตามปกติได้ก็คาดว่าจะเมื่อครบเวลา ครบระยะเวลาควบคุมนะครับประมาณสิบสี่วันก็จะออกจากโรงพยาบาลได้ ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ออกไป หกท่านแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อ มันก็ไม่ได้สถานการณ์เหล่านี้มันก็ไม่ใช่เป็นไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เช่นกันทราบว่า ทาง หน่วยกู้ภัยทางสารวัตรทางอะไรนะร้อยเวร ทาง